อ่ะคุณผู้ชมครับมาดูคลิปนี้กันบ้างครับกลายเป็นไวรัลทันทีกับบ้านน้องหมาที่เจ้าของเนี่ยเขาลงทุนเป็นล้านนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อสุนัขสิบเจ็ดตัวเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของใช้เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันไปหมดหรูขนาดไหนไปดูครับ
ค่ะ
ต้นเรื่องมาจากคลิป TikTok คลิปนี้นะครับจะเห็นบ้านของสุนัขครับที่เขาสร้างแยกออกมาเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะ แล้วอย่างที่เห็นฮะมีห้องน้ำเนี่ยปูกระเบื้องปูพื้นอย่างดีเฟอร์นิเจอร์นี่มีเพียบเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
นี่คุณเป็นไฟ นี่ห้องครัวตรงนี้ก็มี
เหมือนบ้านคนนะ
เหมือนบ้านคนเลย
นี่คือมีทุกอย่างครบทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า
ฮะ
นี่มุมซาลอนใช่ไหมคะ
นี่มุมซาลอนมุมอาบน้ำนะฮะ
โอ้หรูหราหรูหรา
คือ คลิปนี้เนี่ยมีคนดูเป็นล้านเลยคุณผู้ชมคือสวยมากถ้าเกิดไม่ได้รักสัตว์จริงๆเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับทางเจ้าของบ้าน และก็เป็นเจ้าของสุนัขก็คือนางสาวกัญจนรัตน์ศักดิกรธนาสิริหรือว่าพี่ไก่อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับพี่ปะพี่ไก่เนี่ยก็พาไปดูบ้านรอบๆอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
คือจะเห็นว่าด้านนอกเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะที่เขาสร้างแยกออกมาสำหรับบ้านน้องหมาเนี่ย
ค่ะ
ของเขาเนี่ยที่สร้างเพราะว่าเขาเลี้ยงสุนัขไว้สิบเจ็ดตัว
โอ้สิบเจ็ดตัวเลยเหรอ
มีทั้งชิวาว่าชิสุปอมเมเรเนียนเนี่ยมีเฟรนช์บูลด็อกนะคือมีหลายสายพันธุ์มาก แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้น
ยังไงคะ
คุณผู้ชมเป็นเพศเมียสิบหกตัวเพศผู้แค่ตัวเดียวหนุ่มหนึ่งสาวสิบหก
โอ้โห
นี่ แล้วเวลาให้อาหารเนี่ยต้องมาวางกันแบบนี้
ค่ะ
แยกๆกันนะครับ ส่วนอย่างที่บอกของใช้ภายในเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์พวกของอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันหมดเลยนะครับมีโซฟา
ค่ะ
มีแอร์มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะ
ค่ะ
อ่านี่ซาลอนที่อาบน้ำ
โอ้
นี่
นี่เขามีแม่บ้านดูแลน้องหมาโดยเฉพาะเลยเหรอ
มีแม่บ้านด้วยมีแม่บ้านที่คอยดูแลน้องหมาของเขาทั้งสิบเจ็ดชีวิตนี้คือคอยอาบน้ำคอยให้อาหารคอยดูแลเรื่องของน้ำดื่มตลอดทั้งวันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่อยู่ดีกว่าผมอีกนะเนี่ยมีคนดูแลด้วย
อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับหมาแบบนี้สิ
คือดูดีมากคุณผู้ชมคือหลายคนที่เห็นก็บอกโอ้โห น้องหมาคือได้รับการดูแลอย่างดีจริงๆอ่ะเนี่ย
ค่ะ
French Bulldog
อืม
เนี่ยตัวกลมใช่
แล้วคือจะบอกว่าผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ลงไปในพื้นที่ไปคุยกับคุณพี่ไก่เนี่ยแล้วน้องสุนัขเขาก็ด้วยอาจจะเข้าใจว่าน้องอาจจะสุขภาพจิตดีได้รับการดูแลอย่างดีน้องไม่เห่าเลยอะ
อืม ครับ เออ
ปกติแล้วเราจะเห็นชิวาว่านี่เห่าง่ายนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนเท่าไหร่
เลี้ยงดีเลี้ยงดีฝึกดีนะฮะแต่ทีนี้หลายคนก็แบบมาโพสต์แบบนี้ใน
ค่ะ
TikTok เนี่ยจะอวดรวยหรือเปล่า
อืม อ่า
สร้างบ้านหมาเป็นล้านคือพี่ไก่เขาอธิบายแบบนี้บอกว่าที่ลงทุนเนี่ยไม่ได้ต้องการจะอวดรวยอะไรเลยแต่อยากจะโพสต์เก็บไว้เป็นความทรงจำไปฟังครับ
ใจใช้ชีวิตอยู่กับน้องหมา แล้วพี่ก็มีบริวารมีแม่บ้าน มีลูกน้อง พี่ก็ทำทุกๆ ส่วนให้ดีที่สุด น้องหมาก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่เช่นกัน ฉะนั้นถ้าเลี้ยงแล้วก็ต้องรับผิดชอบ แล้วพี่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรร ความที่พี่อยู่สมาชิกน้อยเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเขามีกฎของเขา เราก็ต้องเคารพกฎ ฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยงให้ดี ไม่ว่าจะกินหรือว่าความสะอาดต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
เนี่ยเป็นตัวอย่างของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับก็ถ้าเกิดเราพร้อมเลี้ยงแบบนี้แฮปปี้กันทุกฝ่าย
ค่ะ อืม ใช่ก็มีความรับผิดชอบนะคะคิดถึงเพื่อนบ้านด้วยนะชื่นชมพี่ไก่นะคะ